ถอดโซ่ออกมันไปเลยแล้วกันนะครับอ่ะผมถอดโซ่เลยนะ นี่เห็นไหมครับมาบิดคันเร่งนะครับ โอ้โหวิ่งอย่างนี้เลย นะครับ BJP Electric Bike Japan สวัสดีครับรีวิวเปิดการขายล้อไซส์ ยี่สิบ นิ้วกันอีกแล้วเดี๋ยวเบื้องต้นเรามาไล่ออปชั่นกันก่อนเลยนะกันนะครับตัวนี้นะครับเป็นรถไฟฟ้าขับเคลื่อนล้อหลังหรือว่าฮับขับเคลื่อนล้อหลังนะครับผมก็จะเป็นตัวนี้เลยเป็นฮับขับเคลื่อนล้อหลังอย่างนี้นะครับมีเกียร์ด้วยนะครับทั้งหมดหก speed เป็นตีนผีชิมาโน่นะครับดูสิครบๆเลยชิมาโน่นะครับ แบรนด์ญี่ปุ่นนะครับอ่ามาตัวนี้สามารถที่จะล็อกคอได้ด้วยในกรณีที่เราจอดนะครับบิด นี่ล็อกคอแล้วตัวนี้ นะครับบอกเลยว่าล้อหน้านี่เป็นยางตันนะ นะครับคันนี้ล้อหน้าเป็นยางตันล้อหลังเป็นล้อสูบลมธรรมดาปกตินะครับคันนี้เดี๋ยวขอดูแบตเตอรี่หน่อยนะครับคันนี้ทำไว้เป็นสามสิบหกโวลต์นะครับมาแจ้งราคากันเหมือนเดิมสามสิบหกโวลต์ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทแต่ถ้าอยากได้ยี่สิบสี่โวลต์จัดให้ราคา หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทเหมือนกันนะครับเป็นแบตเตอรี่ใหม่ลิเธียม นะครับผมแบตเตอรี่ลิเธียมชนิดหนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะครับอ่ามาคันนี้มาลองกันเลยแล้วกันนะครับว่ารถคันนี้ยังไงหนึ่งสามารถปั่นเป็นจักรยานธรรมดาได้เหมือนปกติทั่วๆไปเลยนะครับโดยที่มีเกียร์ทั้งหมดหกเกียร์ นี่ปั่นจักรยานได้เลยนะครับมีหมดมีหมดทั้งหมดหกเกียร์นะครับผม อ่าต่อมานะครับเรามาลองปั่นระบบไฟฟ้ากันดูบ้างนะครับคันนี้มีไฟหน้าด้วยนะอ่ะปั่นระบบไฟฟ้ากันบ้างอ่ะปั่นแล้วนะ ไปแล้วครับ ระบบไฟฟ้าก็ช่วยผ่อนแรงนะครับอ่ะอย่างนี้ไม่เห็นภาพใช่ไหม เดี๋ยวแบบนี้ดีกว่านะครับสไตล์ก๊อปเลยคือพอเราอย่างเงี้ยเดี๋ยวลูกค้าจะงงว่าเฮ้ยมันขับเคลื่อนด้วยโซ่หรือว่ามันขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์วะขออนุญาตนะครับถอดโซ่ออกมันไปเลยแล้วกันนะครับอ่ะผมถอดโซ่เลยนะ นี่เห็นไหมครับว่าพอเวลาเราถอดโซ่ออกแล้วนะครับ นะดูนะครับปั่นอย่างนี้ ไม่มีโซ่นะ เห็นไหมล้อหลังก็หมุนทำงานนะครับอันนี้คือปั่นระบบไฟฟ้านะครับขึ้นสะพานสะพานเนี่ยสบายเลยอ่านี่คือปั่นระบบไฟฟ้าต่อมาบิดคันเร่งนะครับ โอ้โหวิ่งอย่างนี้เลย นะครับ บอกเลยว่าคันนี้สามระบบนะครับเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับมีเกียร์ด้วยหกเกียร์บิดอย่างนี้เลยในกรณีแบตเอ่อในกรณีโซ่ลุงโซ่หลุดอะไรพวกนี้ครับ ไม่ต้องจอดครับให้แล้วก็ไม่ต้องจอดอายชาวบ้านเขาแล้วไม่ต้องมาเอามือใส่โซ่ปั่นแบบนี้ไปเลยครับ นี่รถก็วิ่งกลับบ้านได้ครับบอกเลยนะครับแล้วแถมบิดอย่างนี้ได้ก็วิ่งปกติเหมือนเดิม มาเดี๋ยวพาดูรอบตัวรถกันก่อนแล้วกันนะครับออปชั่นคันนี้มีอะไรกันบ้าง อ่ะนี่ครับดูข้างหลัง นะครับโซ่ยังไม่ใส่นะ มีตัวลงตัวล็อกเล้าเรียบร้อยนะครับครบเสร็จสับ นี่มุมนี้บ้างนะครับรถสวยจริงคันนี้บอกเลยล็อกคอด้วย นี่เกียร์อยู่ตรงนี้นะครับมีทั้งหมดหกเกียร์ ไฟนุ่งไฟหน้ามีครบนะครับ หมุนให้อีกหนึ่งที ตัวนี้ทำอยู่ที่สามสิบหกโวลต์นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทลูกค้าบางท่านอยากได้ยี่สิบสี่โวลต์จัดให้ครับราคาจะลดเหลืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทนะครับ อ่าวันนี้รีวิวคันนี้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ